อันนี้นะครับก็จะเป็นระบบตรวจสอบที่เราใช้ Bio นะครับ หรือว่าเราก็พิมพ์ HN เข้าไปได้นะครับ อันนี้ค้นหาข้อมูลต่างด้าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อต่างด้าว ถ้าเกิดเราไล่ๆดูนะครับ ตอนนี้เราจะลงทะเบียนนายเฉินเอาไว้มีลายนิ้วมือนะครับ คนอื่นไม่มีนะครับ ถ้าเป็นนายเฉินก็มีนะครับ คราวนี้นะครับ เราก็จะลองเช็ค Bio ดูนะครับ โดยการสแกนนิ้วนะครับ นายเฉินเนี่ยผมใช้นิ้วชี้นะครับ สแกน สแกนเจอละ ขึ้นเป็นนายเฉินนะครับ สมมุติถ้าผมใช้นิ้วกลางสแกนนะครับ มันก็จะขึ้นว่าไม่พบลายนิ้วมือนะครับ คราวนี้เราจะลองมาลงทะเบียนนะครับ คนอื่นดูนะครับ เราจะลงทะเบียนให้เกียรติศักดิ์นะครับ ก็กดที่ลายมือนะครับ อันนี้ครั้งแรกของการลงทะเบียนนะครับ การลงทะเบียนเนี่ยมันจะเรากำหนดว่าให้เป็นนิ้วโป้งซ้ายนะครับ กับนิ้วโป้งขวานะครับ เพื่อที่เราจะจำได้ แต่ตอนผมทดสอบเนี่ยเนื่องจากผมต้องกดเมาส์ไปด้วย ผมจะใช้มือซ้ายมือเดียวนะครับ เราก็กดตัว master ก่อนอันนี้เราเห็นมันหลุด แต่ว่าจริงๆคุณภาพมันได้ 96 นะครับ เราจะกด rescan ก็ได้นะครับอันนี้ 98 นะครับ ยกออกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นการ Verify 2 รอบนะครับ โอเค ความแม่นยำระดับ 198 นะครับ ตอนนี้ผมจะพิมพ์แค่นิ้วเดียวนะครับ ก็กดบันทึกได้เลย จะพิมพ์นิ้วเดียวหรือ 2 นิ้วก็ได้นะครับ ไม่สามารถพิมพ์โอเค มันบอกว่าไม่สามารถด้านขวาเนี่ยบันทึกไม่ได้นะครับ แต่ด้านซ้ายนี่บันทึกได้ คราวนี้เราก็จะกลับมานะครับเช็คใหม่นะครับ ใช้นิ้วชี้ ออกมาเป็นนายเฉินนะครับ ใช้นิ้วกลาง ค้าง ลองใหม่นะครับ อาจจะยังมีบั๊กอยู่นะครับ สักครู่นะครับ โอเค ใช้นิ้วกลางนะครับ เช็ค เป็นเกียรติศักดิ์นะครับ ก็ตามที่เราเพิ่งลงทะเบียนเมื่อกี้นะครับ เราลองกดค้นหานะครับ ก็จะมีเฉินนะครับ อันนี้เป็นนิ้วชี้นะครับ คนนี้ไม่มีเกียรติศักดิ์ก็เป็นนิ้วกลาง อันนี้ก็จะเป็นลายนิ้วมือนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้เราจะลองเช็คเฉินอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้เฉินมานะครับ เมื่อกี้ไม่รู้สึกไหม โอเค อันนี้เราใช้นิ้วกลาง เกียรติศักดิ์มานะครับ ครับ เบื้องต้นก็จะเป็นเท่านี้ เดี๋ยวเราจะส่งอุปกรณ์นะครับ ไปที่โรงพยาบาลให้ครับ ขอบคุณครับ ข้อมูลพวกนี้มาจาก HI นะครับ